สวัสดีค่ะ พบกับคิมออนไลน์แล้วนะคะ วันนี้ก็มาหน้าสดอีกแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองรองพื้นนะคะ ตัวนี้ตัว Maybelline Fit Me นะคะ ซึ่งตอนนี้มีวางขายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ สีที่เลือกมาคือ หนึ่งสองศูนย์ สำหรับผิวขาวหรือขาวเหลืองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวขอลงสกินแคร์ก่อนนะคะ เราก็จะลงตัวแรกเป็นมอนเซรั่มเหมือนเดิมนะคะ สามจุดเหมือนเดิมนะคะ หน้าผากนะคะ สองแก้ม สามแก้มนะคะ แห้งแล้ว ต่อไปนะคะ ก็จะใช้เหมือนเดิมไฮยาลูรอนนะคะ ของญี่ปุ่น จะเป็นคนทาครีมอะไรต่างๆ ไม่ได้สวยงามมากเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากไม่ใช่คนที่แบบว่า โอ๊ย อะไรแบบนี้นะคะ สิ่งที่ใช้ตอนกลางวันด้วยคือตัวนี้ค่ะ Baby Bright เป็นว่านหางจระเข้นะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะทากันแดด แต่ว่าจริงๆอ่ะ บล็อกเกอร์บางคนเขาก็จะเอากันแดดลงก่อนเป็นอันดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าทางเราถนัดแบบนี้นะคะ อ๋อ เราใช้กันแดดของ บานาน่าค่ะ ลงสกินแคร์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาทำการลงเจ้าตัวนี้กันค่ะ โดยส่วนตัวที่บอกว่าใช้ Super Stay มันก็จะมีความเนียบหนึบ แม้จะใช้นิดเดียวก็คือจะสามารถปกปิดรอยได้เป็นอย่างดี แล้วก็เวลาออกกล้องแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้หน้าแบบใสขึ้นนะคะ แต่ว่าเราก็ไปเจอตัวนี้จาก เซเว่น อีเลฟเว่น เราก็เลยเอามาลองก่อนนะคะ ก็จะเป็นสีขาว หรือขาวอมชมพูนะคะ เบอร์หนึ่งสองศูนย์นะคะ เราก็จะทำการปาดเข้าไป ไม่ค่อยถนัดใช้พับเท่าไหร่นะคะ ขอใช้มือเลยใครที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับรอยแผลเป็นรอยด่างดำรอยอะไรที่จะต้องการปกปิดเยอะๆนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ได้เลยทำให้ผิวดีขึ้นนะคะ ปรับสภาพผิวให้เท่ากัน อ้อ ตัวนี้เนี่ยเขาจะคล้ายๆกับเบลอรูขุมขนให้ด้วยนะคะ เหมาะสำหรับผิวธรรมดาจนถึงผิวมันนะคะ เดี๋ยวลองดูกันระหว่างวันเนี่ย มันจะแห้ง มันจะมัน มันจะเยอะ มันจะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ อุ๊ย ลืมให้ดู before after เนาะ อันนี้คือ after ของตัว Maybelline Fit Me ค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อ่ะค่ะ เดี๋ยวออกไปเจอแสงข้างนอกกันนะจ๊ะ โอ้แสงจ้ามากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อนละกัน อันนี้คือแสงที่เราออกมาเจอแสงข้างนอกนะคะ เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตอนนี้มองไม่ค่อยเห็นอะไรเหมือนกัน โอเคไหม ดีไหม ดีไหมดีไหม ก็โอเคอยู่นะ อันนี้ใช้แป้งเจ้านางนะคะ ทาทับอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ ค่ะ ตอนนี้ก็ไปส่งของลูกค้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะไปหาข้าวกินแล้วก็จะทำเล็บเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำงานยาวต่อกันไปเลยทั้งวันนะคะ เดี๋ยวจะไม่มีเวลาออกมาทำเล็บเนาะ แต่ทีนี้ร้านทำเล็บที่อยากจะทำเนี่ยมันยังไม่เปิด เดี๋ยวลองไปดูอีกที่หนึ่งก่อนนะคะ น้องแมว น้องแมวข้างร้านเราเอง สี่ชั่วโมงผ่านไปแล้วไม่มีความมันเกิดขึ้นไม่มีเยิ้มไม่มีตกร่องนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ความปกปิดเนี่ยมันระดับปานกลาง แต่ว่าพอเรา มัน มันเริ่มเข้ากับหน้าแล้วเหงื่อออกมานิดๆเนี่ย มันก็ทำให้ผิวสวยขึ้นนะคะ ดูแบบโกลว์ดูแบบฉ่ำขึ้นมาบ้างนิดๆนะคะ ถือว่าก็โอเค เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเรามาดูกันอีกทีค่ะว่ายังโอเคอยู่หรือเปล่า นี่นะคะ เป็นอันที่ทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีความฟรุ้งฟริ้งแบบนี้ ใช้เวลาทำไม่นานนะคะ แล้วก็มันจะไปทรมานนิดๆตอนที่แบบเอาเล็บเข้าเครื่องอบอะ ก็จะมีมันบ้างอะไรบ้างนะคะ แปดชั่วโมงมาแล้วนะคะ ก็มีความมันตรงบริเวณ T-zone นะคะ จมูกมันนะคะ แล้วก็หน้าแก้มมันนะคะ แต่ว่ามันไม่ตกร่องเลย แล้วก็มันไม่เยิ้มด้วยนะคะ แล้วก็ผิวยังสวยใช้ได้อยู่ ถือว่าโอเคดีนะคะ ค่ะ ก็ติดตามดูนะคะว่าคลิปหน้าจะพาไปรีวิวอะไรอีกนะคะ ของในเซเว่นก็สามารถที่จะ request เข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย